เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตวันหยุดสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนาปรังและนาปีนะคะ หลายท่านได้รับเงินกันแล้ว เงินเข้าบัญชีแล้ว และอีกหลายๆท่านเงินยังไม่เข้าบัญชี ทั้งๆที่ตรวจสอบสถานะของตนเองแล้ว ได้รับเงินในรอบแรกนี้นะคะ ถือว่าเป็นการโอนเงินในรอบแรกนะคะ นาปรังยังมีผู้ตกค้างอยู่ประมาณ หนึ่งแสน คน นาปีมีผู้ตกค้างที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินอยู่ประมาณ สาม ล้านคนนะคะทุกคน ซึ่งยอดตกค้างเยอะมาก เพิ่งจะโอนไปล้านกว่าคนเท่านั้น จากยอดที่ต้องโอนคือ สี่ ล้านกว่าคนนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาปีกัน วันนี้แอดมี วิธีเช็คว่าสาขาธกสสาขาที่เราอยู่นั้นมีการประชาสัมพันธ์หรือแผนการจ่ายเงินหรือตารางโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาเราในวันไหน แอดมีวิธีเช็คมาแนะนำนะคะ หลายท่านอาจจะเช็คแล้ว หลายท่านอาจจะยังไม่เช็ค เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นหลายๆคลิปที่แอดได้อัปเดตไป หลายท่านก็คอมเมนต์ถามนะคะว่า จังหวัดนั้นจังหวัดนี้อำเภอนั้นอำเภอนี้ตำบลนั้นตำบลนี้ เงินยังไม่เข้ายังไม่ได้เงินเลย เมื่อไหร่จะได้เงินแจ้งรายละเอียดนะคะ ซึ่ง ทั่วประเทศแล้วแอดแจ้งรายละเอียดไม่ไหวและบางบางจังหวัดบางอำเภอแอดไม่มีข้อมูลที่จะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ สั้นๆง่ายๆ วิธีที่จะเช็คว่าสาขาในพื้นที่ที่เราอยู่นั้นมีแผนหรือตารางการโอนเงินหรือไม่อย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่ยังเหลืออยู่นี่ ระยะเวลากรอบเวลาในการโอนเงินชาวนาเนี่ยยาวนานถึงปีหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องทำใจยอมรับถ้าตกจากรอบแรกแล้วรอบต่อๆไปก็จะช้าลงไปอีกนะคะ อันดับแรกเชื่อว่าหลายคนมี Facebook ส่วนตัวหรือมีเพจ เปิดเข้ามาที่ Facebook ของตนเองนะคะ จากนั้นไปที่ ช่องค้นหา อันนี้เปิดจาก iPad นะคะ จะอยู่มุมขวาบน กดเข้าไป พิมพ์ คำว่าธกส สาขา จากนั้นก็กดค้นหานะคะ ทีนี้ ธกสสาขาต่างๆก็จะขึ้นมาให้เราบางสาขา ที่เราต้องการอาจจะไม่มี เราก็เพิ่มเข้าไปว่าธกสสาขานั้นสาขานี้นะคะ ทีเนี้ย มันก็จะมีรายละเอียดของสาขาต่างๆเบื้องต้นขึ้นมาให้เราดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเช็ควันเดือนปี ของการอัปเดตด้วยนะคะ อย่างอันนี้เขมราชเรื่องเล่าเมื่อสามวันที่แล้วก็คือเป็นปัจจุบันอยู่ ก็มีตารางนัดหมายการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราก็เลื่อนดู อันนี้ก็จะเป็นพวกข่าวประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็จะเป็นล่าสุดของสาขาแวงน้อย ปี หกแปดทับหกเก้า ต้องดูปีด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีของเก่าขึ้นมาให้เราดูด้วย ก็จะเป็นหลักการค้นหาง่ายๆสำหรับใครที่เม้นถามว่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ยังไม่ได้ เมื่อไหร่จะได้ บางคนถามว่าวันไหนจะได้ อันนี้ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้จริงๆว่าวันไหนจะได้นะคะ เพราะบางทีบอกไปแล้วกำหนดในแผนมีวันนี้แต่จริงๆเงินไม่เข้า แล้วสาเหตุมีหลายสาเหตุด้วยกัน เชื่อว่าหลายๆท่านเคยได้ดูคลิปของแอดที่ผ่านๆมา มันมีหลายสาเหตุที่เป็นเหตุทำให้เราไม่ได้รับเงินตามกำหนดหรือวันและเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของจังหวัดนครพนมนะคะ สำคัญที่สุดดูวันเดือนปีด้วยนะคะ ก็จะมีอื่นๆเข้ามาแต่ถ้าพิมพ์คำค้นหาว่าธกสสาขาจะขึ้นมา อันนี้ก็ล่าสุดของจังหวัดกาฬสินธุ์แอดก็ได้อัปเดตไปแล้ว ส่วนมากจะเป็นการโอนรายตำบลนะคะ อยู่ตำบลเดียวกันยังวันโอนอาจจะวันละคนละวันก็ได้นะคะ นี่ก็อัปเดตนครพนม นี่อย่าลืมนะ ถ้าถอนเงินสดที่เคาน์เตอร์ แต่ละสาขาเขาจะกำหนดวันจำนวนคิว นี่อันนี้แอดก็อัปเดตไปแล้ว กำแพงเพชร นี่แอดก็อัปเดตไปแล้วนะคะ สาขากาฬสินธุ์ คือเขาจะมีอัปเดตเรื่อยๆ ถ้าตรงกับจังหวัดหรือสาขาของเราก็โอเค อันนี้ อันนี้แอดยังไม่ได้อัปเดต ธกสสาขาจตุรพัฒน์พิมาน ก็จะแจ้งเป็นรายตำบลเหมือนกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นรายตำบลนะคะ เนี่ย อันนี้แอดอัปเดตไปแล้ว อันไหนจำได้ก็จำได้ อันไหนจำไม่ได้ก็จำไม่ได้ อันนี้ก็ปี หกแปดทับหกเก้า ของสาขาอะไรเนี่ย อันนี้ก็รายตำบลนะคะ สาขาหนองเม็ก อืม ส่วนมากจะเป็นรายตำบล อันนี้สาขากันทราลักษณ์ แอดก็อัปเดตไปแล้ว จะมีให้เราดูรายละเอียดนะคะ ธกสสาขาเมืองบัว เชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทุกคนมี Facebook นะคะ เข้าไปค้นหากันได้เนี่ย อย่าลืมดูวันเดือนปีแค่นั้นแหละ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ของปี หกห้า เห็นไหมทุกคน ทุกคนต้องดูวันเดือนปีด้วยนะ เขาจะมาอยู่รวมกัน อันนี้อัปเดตปี หกแปด นี่ อันนี้แอดก็อัปเดตไปแล้วประโคนชัย ประมาณนี้นะคะ ค้นหาง่ายๆ แต่ถ้าง่ายจริงๆเลย อันดับแรกเลย สอบถามผู้นำชุมชน บางพื้นที่นะ เขาจะมีแผนการจ่ายเงินชาวนาแบบนี้แหละ ไปติดในที่บอร์ด หรือศาลาประชาคม เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้าน ชาวบ้านได้รับรู้ อันนี้เป็นบางที่นะ บางที่ก็ไม่มี แต่ถ้าจากนั้นไม่ได้เรื่อง ถามแล้วไม่ ไม่รู้ ไม่มี ก็ไปที่สาขาใกล้บ้านเรานะคะ แต่ถ้าจะให้ดีไม่ต้องเสียเวลาเดินทางก็คือเข้า Facebook มาที่แอดบอก แต่ถ้าค้นหาแล้วไม่เจอก็คือไม่มีอัปเดตนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้แอดก็มาแจ้งหรือวิธีที่จะเช็คดูว่าจังหวัดของเราอำเภอของเรามีแผนการโอนวันไหนบ้างนะคะ อัปเดต หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด